ตรงนี้ก็คือที่จอดรถ ของผู้โดยสารนะครับ เสร็จแล้วก็จะมี ผู้ที่เขามาถ่ายรูป ตอนที่เรา
ประมาณ300กว่าบาท
นั่งสามล้อนะครับมาให้แผ่นละ20 บาทแผ่นละ40
จะมีหลายอย่างครับ
บาท
ใบละ40 บาท
แผ่นละ40 บาท
ใบละ40 บาท
ใบละ 40 บาท
ด้านไหนแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวเต่าศักดิ์สิทธิ์ที่เมื่อกี้น้องนุ๊กแนะนำอยู่บนรถนะครับผม
อันนี้คืออะไรนะครับ
นี่เป็นตัวเต่าศักดิ์สิทธิ์นะครับผม
ที่ว่าอธิษฐานนะ
อันนี้ ป้ายนี้ขององค์กษัตริย์ที่หนึ่งนะครับผมสร้างขึ้นมานะครับผม ส่วนมากนะครับผมเขาจะมาขอบอกว่าตัวเต่าเนี้ยนะครับผมส่วนมากจะมาขออายุยืนยาว
สาธุสินยุคเหี่ยว
นะครับผมจะมาขออยู่ตรงนี้ ที่นี่เป็นวิหารใหญ่ของวัดนี้นะครับผมอยู่ด้านในจะมีพระพุทธรูปกระสันกระจายอะไรต่างๆอยู่ด้านในนะครับผม สามารถมาขอพรได้เลยนะครับส่วนมากเขาจะมาขอพรอยู่ตรงเนี้ยเขาจะขอลูก ถ้าใครมีลูกยาก เขาจะมาขอพรอยู่ตรงนี้ในวัดนี้ รถออสตินนะครับผมก็มีประวัติศาสตร์ด้วยนะครับผมต้นทีเวียดนามนะครับผมแบ่งเป็น2ประเทศเป็นเวียดนามเหนือแล้วก็เวียดนามใต้ นะครับผมเวียดนามเหนือเนี้ยปกครองโดยระบบพรรคคอมมิวนิสต์ เวียดนามใต้ปกครองโดยระบบนะครับผมประธานาธิปไตย ในช่วงเวลานั้นนะครับผมเมืองเหวเนี้ยได้ตั้งอยู่ในพื้นที่ของเวียดนามใต้ ครับผมเวียดนามใต้นะครับผมจะมีปกครองโดย ประธานาธิบดีนะครับผมโงดินเจียม แล้วก็อยู่ภาคเหนือ จะปกครองโดยประธานาธิบดีนะครับผมโฮจิมินห์ คือลุงโฮนะครับผม ตอนที่นั้นท่านโงดินเยียมของภาคใต้เนี้ย นะครับผมเขามีคำสั่งว่านะครับผมเวลาเขาไปเที่ยวนะครับผมเขาเดินผ่านเมืองเวเนี้ยเห็นวัดเยอะก็เลยเขามีคำสั่งว่านะครับผมจะเผาวัดหมดเลย นะครับผมแล้วก็เจอพระอยู่ที่ไหนนะครับผมจะฆ่าเลย ก็เลยนะเพราะอะไรเพราะ ญาติของเขาบ้านของเขาเขาจะนับถือศาสนาคริสต์ ครับผมก็เลยนะครับผมเจ้าอาวาสนะครับผมท่านทิกวางดึกเนี้ย ท่านทิกวางดึกเนี่ยเป็นเจ้าอาวาสของวัดเทียนมูนี่นะครับผม ขับรถออสตินเนี้ยจากเมืองเวไปถึงเมืองไซกอน นะครับผมจากนี้ถึงเมืองไซกอนใช้เวลาประมาณนะครับผม 1,000 กิโลเมตร นะครับผม ถึงเมืองไซกอนจอดรถอยู่ตรงกลางของถนนนะครับผมเขาเอาหนำมันจากรถเนี้ยรัดตัวเองแล้วก็เผาตัวเองเพื่อมีการประท้วงประฐานนะครับผม นะครับผมแต่พิเศษอย่างหนึ่งนะครับผมหลังจากเผาตัวเองใต้นะครับผมหัวใจของท่านนะครับผมยังเต้นอีก10 นาทีจะมีเป็นก้อนนะ หรือเป็นก้อนเนี้ยอันนี้เป็นหัวใจของท่านยังเหลืออยู่นะครับผม นะครับตอนนี้หัวใจของท่านได้เก็บอยู่พิพิธภัณฑ์อยู่เมืองไซกอน นะครับผมแล้วก็รถออสตินเนี้ยจะมาได้ตั้งอยู่ที่นี่ แต่ มีอีกหนึ่งเรื่องนะครับพิเศษด้วยนะครับก่อนที่จะเผาตัวเองใต้นะครับผมท่านบอกว่า ถ้าหลังจากท่านใต้นะครับผมถ้า ศพของท่าน ร่างกายของท่าน หลงไปด้านหน้าเวียดนามใต้จะชนะ ถ้าหงายไปด้านหลัง จะเวียดนามเหนือจะชนะ สุดท้ายนะครับผมท่านจะหงายไปด้านหลังแล้วก็เวียดนามเหนือจะชนะแล้วก็พรรคคอมมิวนิสต์นะครับผม จนถึงปัจจุบันนี้เลยนะครับผม ครับผม แล้วก็อย่าลืมป้ายทะเบียนรถนะครับผม599นะครับ
5995
599ลอตเตอรี่ของเวียดนามออกทุกวันเลยครับผม ไม่ใช่ครับผมเป็นสี ไม่ใช่ครับผมแต่ก่อนจะเป็น แต่สีเนี้ยเขาก็ ทาใหม่แล้ว ทาใหม่แต่ก็
ครับ